สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ได้มาเปล่าๆอย่างน่าละอาย ในหุบเวสมุทรสถานที่ยึดครองร่างของนิ้วเทพเจ้าเงียบสงัดไปทั่วทั้งบริเวณ ไอพลังประหลาดที่นี่เข้มข้นเป็นอย่างมากความรู้สึกรางเลือนและบิดม้วนรุนแรงทำให้พื้นที่แถบนี้ค่อยๆกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามขึ้นมา และต้นกำเนิดของพื้นที่ต้องห้ามแถบนี้คือร่างยิ่งใหญ่ที่ยืนตระหง่านอยู่ในที่ลึก ร่างนี้สูงสามร้อยจั้งประดุจเทพมาร บนร่างของเขาไม่มีเสื้อผ้าใดๆทั้งสิ้นทั้งคนยืนเนื้อตัวเปล่าเปลือยเมฆหมอกลอยไหลเวียนอยู่รอบๆประดุจวัตถุไร้ชีวิตมีเพียงอัครางเลือนกับพริบแสงวูบวาบบนผิวที่แผ่กลิ่นอายโบราณเป็นระลอกระลอกและสร้างความมีชีวิตให้กับร่างนี้ขึ้นมาเล็กน้อย และทะลุผ่านหมอกก็จะเห็นร่างแข็งแกร่งกำยำอย่างรางเลือนทำให้คนรู้สึกเหมือนเผชิญหน้ากับภูเขาลูกยักษ์ย้ายไหล่กว้างใหญ่ปานแบกผืนฟ้าด้วยสัดส่วนอันสมบูรณ์แบบตลอดจนกลิ่นอายมหาศาลยิ่งใหญ่อีกทั้งใบหน้าที่งดงามปานปีศาจทุกอย่างนี้อยู่ในหมอกคลุมเครือที่แปรเปลี่ยนมาจากไอพลังประหลาดเต็มไปด้วยความชั่วร้ายแปลกประหลาด ยิ่งแฝงด้วยแรงดึงดูดอันสุดแสนอันตราย โดยเฉพาะจากเวลาที่หมุนผ่านไปร่างที่ประดุจเทพมารร่างนี้ก็ค่อยๆแผ่ประกายแสงพรายรุ้งออกมา แสงนี้ในทีแรกยังริบหรี่แต่ค่อยๆสว่างพร่างพรายขึ้นเรื่อยๆจบจนสุดท้ายแสงประกายรุ้งแผ่ไปทั่วสารทิศทำให้เงาร่างเทพมารร่างนี้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ทุกอย่างนี้ทำให้ร่างนี้ผสานความชั่วร้ายแปลกประหลาดและความศักดิ์สิทธิ์ผสมผสานกันอย่างลงตัวสมบูรณ์แบบ จบจนนานหลังจากนั้นร่างมือหมาร่างนี้ก็สถานเบาๆเริ่มแยกส่วนออกช้าๆเป็นส่วนศีรษะก่อนจากนั้นก็เป็นคอแล้วเป็นลำตัวและแขนขาคล้ายกับถอดกรอเช่นนั้นแปรเปลี่ยนเป็นเส้นเนื้อชุ่มเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนแล้วกลับมายังภายในร่างนี้มายังบนร่างของสวีชิง หลังจากนั้นครู่หนึ่งเส้นเนื้อชุ่มเลือดทั้งหมดหลังจากที่ผสานเข้าไปในร่างของสวีชิงร่างเทพมันสามร้อยจั้งก็หายไปสวีชิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาทั้งสองพลันลืนขึ้นฉายความมึนงงสับสนออกมาทุกอย่างก่อนหน้านี้ล้วนเกิดขึ้นในทะเลความรู้สึกตอนนี้กลับสู่สภาพเดิมคล้ายตื่นจากฝัน ในพริบตาที่ดวงตาทั้งสองลืมขึ้นก็กระอักเลือดสีดำออกมาจากปาก แต่กลับไม่มีร่องรอยได้รับบาดเจ็บใดๆกลับมีความรู้สึกทั่วทั้งร่างโปร่งโล่งแผ่ซ่านไปทั่วทั้งสรรพางกายยิ่งมีพลังกายเนื้อที่แข็งแกร่งก่อนหน้านี้อย่างมหาศาลเป็นระลอกระลอกไหลเวียนไปทั้งร่างสวีชิงในเสี้ยวขณะนี้ ภายใต้การประตูอย่างไม่หยุดสวีชิงลมหายใจหอบทีเล็กน้อยความสับสนงุนงงในดวงตาก็แปรเปลี่ยนมากระจ่างแจ้งอย่างรวดเร็ว ร่างของข้าสวีชิงก้มหน้าหลังจากสัมผัสร่างกายอยู่ครู่หนึ่งจิตใจของเขาก็สถานเล็กน้อย ร่างนี้ทำให้เขารู้สึกในความคุ้นเคยมีความแปลกใหม่ตอนนี้เงียบนิ่งไปสามสี่อึดใจในดวงตาของเขาฉายประกายวาวว่าพลันไหวตัววูบพุ่งไปข้างหน้าทะยานไปจากที่เดิมเกิดเป็นเสียงแหวกอากาศกรีดหวีดเพียงพริบตาก็มาปรากฏตัวห่างออกไปหลายร้อยจ้าง ความเร็วเช่นนี้น่าตื่นตะลึงเป็นอย่างมาก และบริเวณที่เขาอยู่ก่อนหน้านี้ตอนนี้ยังมีรอยเงาอีกทางหนึ่งกำลังสลายไปอย่างช้าๆความเร็วของข้าสวีชิงสูดลมหายใจลึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง เขาสัมผัสได้ว่าความเร็วของกายเนื้อเพิ่มขึ้นกว่าในอดีตสามเท่า สวีชิงดวงตาฉายประกายประหลาดมือขวากำหมัดชกไปข้างหน้า หมัดนี้ซัดลงมาทั้งๆที่ไม่มีระลอกคลื่นวิชาเวทใดๆเป็นเพียงแค่พลังกายเนื้อเท่านั้นก็ทำให้อากาศข้างหน้าเกิดเป็นคลื่นวนท่ามกลางเสียงครืนครันที่ปะทุขึ้นลมพายุกลุ่มหนึ่งก็ระเบิดออกไปรอบๆข้างหน้าของเขาทุกที่ที่พัดกวาดผ่านทุกอย่างรอบๆล้วนพังถล่มทลาย รูม่านตาสวีชิงหดเล็กในใจเกิดระลอกคลื่นลูกมือหมาเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าร่างของตัวเองแตกต่างไปจากก่อนหน้านี้อย่างมหาศาล ไม่ใช่แค่ความเร็วกับพลังยกระดับขึ้นอย่างมากแม้แต่ระดับความแข็งแกร่งก็เช่นกันความสามารถในการต้านทานการโจมตีเทียบกับก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะแตกต่างเช่นกัน เหมือนว่าในช่วงระยะเวลาเพียงสั้นๆร่างนี้ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่พลิกฟ้าพลิกปฐพี นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงระดับกายเนื้อ สวีชิงหัวใจเต้นรัวเสียงตุบๆเป็นระยะระยะดังมาจากหน้าอกของเขาในขณะที่ดังก้องไปทั้งทุกสารทิศเขาก็แผ่ลูกกลอนพิษต้องห้ามของตัวเองให้มันแผ่ไปทั้งร่างทดลองระดับการทนรับต่อพลังเทพของร่างนี้ ไม่นานนักสวีชิงก็พบว่าพิษต้องห้ามกับร่างของตนร่างนี้ไหลเวียนไม่ติดขัดอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ก่อนในยามที่เขาสำแดงพิษต้องห้ามในร่างของเขาความจริงแล้วก็จะถูกกัดกินด้วยเพียงแต่อาศัยการต้านทานและการควบคุมทำให้การกัดกินนี้ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นรวมกับการฟื้นฟูของผลึกวารีสีม่วงก็เกิดการสมดุล แต่ตอนนี้เขาสัมผัสร่างนี้ของเขาก็รับรู้อย่างชัดเจนว่าเรื่องนี้แทบจะหายไปหมดแล้ว ร่างในตอนนี้เหมาะกับการที่เขาสำแดงพลังพิษต้องห้ามยิ่งกว่าเดิม สวีชิงจิตใจเกิดระลอกคลื่นทดลองพระจันทร์สีม่วงได้พบว่าร่างนี้ในด้านการสำแดงพระจันทร์สีม่วงการแบกรับก็ได้มากขึ้นเช่นกัน เหมือนว่าร่างนี้เดิมก็เตรียมมาเพื่อรองรับพลังเทพเจ้า ร่างเทพสวีชิงพึมพำในสมองมีคำนี้ผุดขึ้นมา จากนั้นเขาก็ทยอยสำแดงเคล็ดวิชาอื่นๆหลังจากพิสูจน์แต่ละวิชาแล้วสุดท้ายสวีชิงก็มั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงกายเนื้อของตัวเองครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทุกด้าน การเปลี่ยนแปลงประเภทนี้ทำให้จิตใจของเขาตื่นเต้นลิงโลดเป็นอย่างยิ่งแต่ก็รู้สึกเหมือนได้มาเปล่าๆนิดๆแต่ไม่นานนะเขาก็โยนความคิดนี้ทิ้งเอ่ยพึมพำเบาๆนี่เป็นสิ่งที่ข้าเสี่ยงอันตรายอย่างใหญ่หลวงคว้าเอามา อีกทั้งสภาวะนี้น่าจะยังไม่ใช่ร่างเทพเจ้าที่แท้จริงสวีชิงนึกย้อนถึงร่างเปลือกนอกขนาดสามร้อยจ้างในความจำสัมผัสรับรู้ก่อนที่ตนจะตื่นขึ้นแล้วมองภายในร่างตอนนี้เขาสัมผัสได้ว่าในเลือดเนื้อมีเส้นสีทองจำนวนมหาศาล เส้นสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนเหล่านี้แผ่ลามไปทั่วทุกที่ในร่างกายเขาทุกเส้นล้วนแฝงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ภายใต้การสัมผัสรับรู้ของสวีชิงพวกมันไม่มีอันตรายอีกทั้งยังสามารถควบคุมได้ เพียงแต่แหล่งกำเนิดการควบคุมไม่ใช่พลังเวทและพลังบำเพ็ญมีเพียงพลังพิษต้องห้ามและพลังต้นกำเนิดเทพพระจันทร์สีม่วงเท่านั้นถึงจะสามารถควบคุมมันได้ แต่กลับทำให้ถึงขั้นที่เส้นสีทองเหล่านี้ออกไปจากร่างกายประกอบเป็นเปลือกนอกอย่างก่อนหน้านี้ไม่ได้ ดูจากเช่นนี้แล้วร่างเปลือกนอกสามร้อยจ้างก่อนหน้านี้ถึงจะเป็นร่างเทพที่แท้จริงแต่น่าเสียดายค่าในตอนนี้ไม่สามารถทำได้ถึงขั้นให้มันประกอบขึ้นมาได้สวีชิงพึมพำในใจเขารู้ว่านี่เป็นเพราะพลังเทพในร่างของตัวเองยังไม่เพียงพอ นี่คือร่างที่นิ้วเทพเจ้าเตรียมไว้ให้ตัวเองจิตเทพของสวีชิงกวาดไปในวังสวรรค์วังที่สิบในทะเลความรู้สึก ในห้องขังติงหนึ่งสามสองนิ้วสีเลือดอยู่ตรงนั้นอย่างโดดเดี่ยวกำลังหลับไหล คล้ายว่าเนื่องจากที่นี่ช่างเดียวดายนัก ดังนั้นองค์ท่านจึงหลับไม่สนิทสั่นสถานเล็กน้อยบ้างเป็นบางครั้ง น่าเสียดายที่ไม่สามารถควบคุมได้แต่วันหนึ่งข้าจะควบคุมผลึกวารีสีม่วงทำการสะกดมันโดยสมบูรณ์ควบคุมเหมือนกับเจ้าเงา สวีชิงไม่ได้ถูกคำพูดที่พูดกับนิ้วก่อนหน้านี้ตีกรอบความคิดเรื่องนี้อาจารย์ของเขาเคยสั่งสอนด้วยตัวเอง ตอนนั้นพวกเขาไปยังสำนักมากมายหลายแห่งแอบไปศึกษาเคล็ดวิชาลับในตอนที่จากไป นายท่านเจ็ดให้สวีชิงคารวะบอกว่าแบบนี้ก็นับว่าคืนน้ำใจตามมารยาทและวันหน้าหากพบกันในฐานะศัตรูก็สามารถลงมือสังหารได้อย่างวางใจ ตอนนี้ก็เช่นกัน สวีชิงรู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมีเหตุผลจึงประสานหมัดโค้งคารวะไปข้างหน้า แม้ข้างหน้าจะไม่มีอะไรมีเพียงแค่หมอกเท่านั้นแต่สวีชิงรู้ดีว่าเรื่องบางอย่างมีความจริงใจก็ศักดิ์สิทธิ์หลักๆคือดูที่ความจริงใจ ตัวเองจริงใจเช่นนั้นต่อให้ข้างหน้าเป็นความว่างเปล่าผืนหนึ่งแต่ก็เท่ากับว่าคารวะขอบคุณนิ้วเทพเจ้าแล้ว ตันกันนี้เป็นนายท่านเจ็ดสอนสวีชิงสวีชิงรู้สึกว่าถูกต้องมากๆแต่ว่าเพื่อให้อีกฝ่ายหลับได้สนิทยิ่งขึ้นสวีชิงหลังจากโค้งคารวะแล้วก็มองไปรอบๆหลังจากสัมผัสเล็กน้อยร่างของเขาก็ไหววูบหายไปจากที่เดิมแปลงเป็นรอยเงามาปรากฏที่ไกล บนพื้นตรงนั้นมีม้วนภาพวาดเก่าออกเหลืองผืนหนึ่ง คนสี่รุ่นอยู่พร้อมหน้าในภาพวาดเมื่ออดีตตอนนี้เหลือเพียงชายชราคนเดียวเท่านั้นสีหน้าของเขาตื่นตระหนกหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่งแต่เขาไม่โดดเดี่ยวเพราะแม้จะเหลือเพียงเขาคนเดียวแต่ข้างกายยังมีอสูรสมุทรบรรพกาลตัวหนึ่งกำลังอ้าปากกว้างไปทางเขา มองภาพวาดภาพนี้ดวงตาสวีชิงเปลี่ยนมาเย็นชามือขวายกขึ้นคว้าข้ามอากาศทันใดนั้นม้วนภาพวาดก็ลอยขึ้นจากพื้นในยามที่ลอยมาอยู่ในมือสวีชิงอสูรสมุทรบรรพกาลที่อยู่ในนั้นก็สัมผัสรับรู้ได้ลอยออกมาจากในภาพวาดอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ส่งเสียงคำรามหาสวีชิงมันก็เรอออกมาพุ่งเข้าไปในร่างสวีชิงกลับไปในวังสวรรค์วังที่หก ไสหัวออกมาสวีชิงมองภาพข้างหน้าอย่างเย็นชาเอ๋อราบเรียบ อสูรสมุทรบรรพกาลในวังสวรรค์วังที่หกสถานเฮือกแต่ก็ค้นพบอย่างรวดเร็วว่าประโยคนี้ไม่ได้พูดกับตัวเองจึงสงบลง ส่วนชายชราในภาพตอนนี้ตัวสั่นยิ่งกว่าเก่าไม่กล้าขัดขืนพุ่งออกมาจากในภาพอย่างรวดเร็วหลังจากแปลงเป็นมนุษย์ก็ลอยอยู่ข้างหน้าสวีชิงมองสวีชิงด้วยความตื่นกลัวเต็มใบหน้า ร่างสั่นสถานอย่างควบคุมไม่ได้หน้าผากมีเหงื่อผุดพรายในดวงตาฉายแววแตกตื่นตกใจ ท่านท่านคือเทพผู้สวรรค์คัดเลือกหรือผู้ดูแลขอรับชายชราเผ่าจิตรกรรมสั่นสถานเอ่ยถามอย่างระมัดระวัง เขาแยกไม่ค่อยออกว่าคนข้างหน้าเป็นใครกันแน่ สวีชิงใบหน้าไร้อารมณ์แผ่จิตเทพทางหนึ่งไปหาเจ้าเงา เจ้าเงาลอยจากพื้นทันทีแผ่กลิ่นอายน่ากลัวออกมาแสดงรูปร่างดุดันเหี้ยมเกรียมแสแยกเขี้ยว ภายนอกแสดงออกมาเช่นนี้ทว่าความจริงแล้วเจ้าเงาตอนนี้ในใจหวาดกลัวสุดขีดก่อนหน้านี้ในตอนที่สวีชิงถูกแย่งชิงร่างมันก็ไปซ่อนตัวในใจจะมากจะน้อยก็คาดหวังนิดๆสิ่งที่มันหวังคือผลึกวารีถูกเทพเจ้าทำให้เสียหาย หากเป็นเช่นนี้ไม่แน่ว่าตัวเองอาจจะฉวยโอกาสได้รับอิสระก็เป็นได้ แต่จากการปะทุพลังขึ้นอย่างแข็งแกร่งของผลึกวารีสีม่วงจากเสียงครวญครางโหยหวนของนิ้วเทพเจ้าความหวาดกลัวของเจ้าเงาก็พุ่งจนถึงขีดสูงสุดทันทียิ่งมีความสิ้นหวังขึ้นมา แต่ไม่ว่าจะอย่างไรมันยังไม่อยากตาย ดังนั้นตอนนี้เพื่อที่จะแสดงความจงรักภักดีมันจึงรีบส่งเสียงกลืนน้ำลายร่างกายมีดวงตานับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นมากทุกดวงล้วนจ้องชายชราเผ่าจิตรกรรมเขม็งราวกับสุนัขดุร้ายส่งเสียงคำรามข่มขู่ ในพริบตาที่เห็นเจ้าเงาชายชราเผ่าจิตรกรรมก็สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลโดยสมบูรณ์ร้องครวญเสียงหลง เจ้าเจ้าเจ้าคือผู้ดูแล นี่เป็นไปได้อย่างไรเจ้าไม่ได้ถูกนิ้วเทพเจ้ายึดครองร่างไปแล้วหรอกหรือเทพเจ้าแย่งชิงยังล้มเหลวอีกหรือ ชายชราเผ่าจิตรกรรมร่างสั่นสะท้านอย่างบ้าคลั่งมันย่อมจำเจ้าเงาได้ในเมื่อตอนที่อยู่เขตติงหนึ่งสามสองตอนนั้นเจ้าเงาก็สนอกสนใจเขามากที่สุด สวีชิงกวาดสายตาไปอย่างเย็นชาเจ้าเงาเข้าใจทันทีแปลงร่างเป็นสุนัขดุร้ายอย่างแท้จริงแล้วกระโจนไปกัดฉีกอย่างบ้าคลั่ง เสียงร้องโหยหวนน่าเวทนาดังออกมาจากปากชายชราเผ่าจิตรกรรม สวีชิงไม่สนใจเดินไปทางศีรษะกับสิงโตหินทางนั้น ศีรษะกับสิงโตหินตอนนี้ยังฟื้นฟูไม่สมบูรณ์ ดังนั้นต่อให้พวกมันมีใจอยากจะหนีแต่ก็ไม่อาจทำได้ ขาของสิงโตหินยังงอกไม่เรียบร้อยดีศีรษะก็มีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น หลังจากเห็นเงาร่างของสวีชิงพวกมันทั้งสองก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรง เหมือนกับชายชราเผ่าจิตรกรรมพวกมันเดิมไม่รู้ว่าสวีชิงยังเป็นสวีชิงอยู่หรือไม่แต่เสียงของชายชราเผ่าจิตรกรรมที่ดังมาจากในหมอกก่อนหน้านี้ทำให้พวกมันวิเคราะห์ได้ แต่การวิเคราะห์นี้ความหวาดกลัวที่แฝงมาได้ยิ่งรุนแรง เทพเจ้ายังไม่สามารถยึดครองได้อย่างนั้นหรือสวรรค์ศีรษะร้องให้แล้วโดยเฉพาะเห็นม้วนภาพวาดที่อยู่ข้างๆถูกเจ้าเงากัดกินร้องครวญครางไม่หยุดมันก็รีบเอ่ยปากขึ้นอย่างรวดเร็วท่ามกลางเนื้อตัวที่สั่นสะท้าน ขอแสดงความยินดีกับใต้เท้าด้วยขอรับก่อนหน้านี้ข้าน้อยก็เดาได้แล้วว่าเทพเจ้าที่ระดับต่ำต้อยนั้นจะมาเป็นคู่ต่อสู้ให้ท่านได้อย่างไร อีกทั้งไอ้แก่ตายยากเผ่าจิตรกรรมนั่นแม้มันจะเจ้าเล่ห์เพียงใดใต้เท้าเพียงแต่ขยับนิ้วเพียงเล็กน้อยก็ทำให้มันไม่อาจหวนคืนกลับมาได้ ส่วนข้าน้อยนั้นซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งเขตติงหนึ่งสามสองของพวกเราในที่สุดก็ใกล้จะได้อยู่พร้อมหน้าแล้วสีสบายหน้าเต็มไปด้วยรอยประจบประแจงพูดอย่างรวดเร็ว บรรพจารย์สำนักวัชระปรากฏตัวว่าพุ่งออกมาจากถุงเก็บของของสวีชิงเอ่ยเตือนอยู่ข้างๆนายท่านเจ้าคนชั่วผู้นี้ไม่ได้พูดจากใจจริงดูเหมือนประจบประแจงแต่การกรอกของลูกตาบ่งบอกว่าคนคนนี้กำลังขบคิดว่าจะหนีอย่างไรเหมือนกับเจ้าเงาเจ้าคนพวกนี้ล้วนแต่เป็นพวกจ้องแทงข้างหลังทันทีที่นายท่านเกิดเรื่องพวกมันก็จะไม่เป็นหนึ่งเดียวกับท่านจะต้องมีความสุขบนความทุกข์ของท่านแน่นอนข้าน้อยขอเสนอว่าควรจะทำการสะกดเอาไว้โดยสมบูรณ์ สีสันหน้าเปลี่ยนสีดวงตาเบิกกว้างมองเหล็กแหลมสีดำสูดลมหายใจลึกกำลังคิดจะโต้แย้ง สวีชิงมองศีรษะอย่างเย็นชาแวบหนึ่งมือขวายกขึ้นเพียงสะบัดทันใดนั้นวังสวรรค์วังที่สิบของเขาก็ปรากฏขึ้นทันทีบนนั้นลอยอวนไปด้วยแสงสีม่วงชั้นหนึ่งผนึกเอาไว้อยู่บนประกายแสงสีแดงของตัววังสวรรค์วังที่สิบเอง ในเสี้ยวพริบตาที่เขตติงหนึ่งสามสองปรากฏขึ้นศีรษะอึ้งตะลึงไปในทันทีดวงตาเบิกกว้างฉายความงุนงงและไม่อยากจะเชื่อออกมา เจ้าไม่ได้อยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาหรอกหรือเข้าไปสิสวีชิงพูดออกไปอย่างสงบนิ่ง
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก